สวัสดีครับ หน่วยเคลื่อนที่เร็วอีกแล้ววันนี้นะครับหกโมงเย็น แต่ว่าอากาศหนาวมันจะมืดเร็วหน่อยนะครับ วัวคลอดลูกไม่ได้ตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับน้ำคร่ำแตกตอนนี้หกโมงเย็น สามชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปดู ว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะยังอยู่ไหมหรือมันจะเป็นของเขาไปแล้วไปครับด่วนเลยครับผม ไปครับเจอเจ้าของเขาแล้วนะครับ นี่ครับกำลังตามไป ออกมารอเอาอยู่ถนนนะครับ แสดงว่าวัวตัวนี้ต้องอยู่ในป่าอ้อยแน่นอน นั่นไงครับป่าอ้อยจริงๆด้วย โอ้โอ้โอ้ เราต้องจำทางขาเข้านะครับ ขาออกจะได้ไม่ต้องหลงทาง เป็นที่เขากำลัง ปลูกอ้อยนะครับ โน่นนะ เป็นทางรถ ขนอ้อยพวกรถสิบล้อพวกอะไรนะครับ เป็นทางรถไถมาไถสวนอ้อย ครับมาถึงแล้วล้วงตรวจดูแล้วครับว่าเห็นขามันแล้ว ขามันอยู่
นี่จับนี่มันจับหางนี่
โอ้นี่เห็ดน้ำอยู่
เราจะต้อง
หมอเพิ่นจะจับนี่มาซอยดึงนี่ เดี๋ยวครับนอนลง
นี่ครับ ออกแล้วกว่าจะออกได้ โอ้เล่นเอาเหนื่อยครับ
ยายาลง
เราไปดูลูกมันนะครับ นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
เบ็ดสมบูรณ์เลย
ตัวใหญ่เลยครับ สมบูรณ์เลย ปลอดภัยได้ตัวผู้ครับ
อ่ะฮะ
อยากลูกระบอก
เช็ดเอาครับเช็ดเอา
ก็บอกอยู่ว่าข่อยใส่ตัวตั้งแต่บ่ายผู้
นี่ครับ
ได้บักท่านว่าสั่งฟาง
แม่เลียลูกแล้ว
เออเกือบออก นี่สเปิด ฟังโทรวิดีโอคอล
ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ เรียบร้อย อยู่ในท้องนานไปหน่อยน้ำค่ำเข้าเยอะหน่อย นะครับเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดินทางกลับ นะครับกลับต้องกลับเองนะครับไม่มีรถนำกลับ ขาไปทำไมไม่มีสวนยางครับ ขากลับทำไมมีสวนยางล่ะทีนี้ อ้าว หลงทางแล้วล่ะมั้งครับ ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าไปจนสิ้นสุดทางไม่มีก็เกียร์ถอยหลังครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับภารกิจหน่วยเคลื่อนที่เร็วช่วยชีวิตนะครับ